สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้นวันที่ 29 ธันวาคม 2565 นะครับอ่ะตอนนี้เรามาดูที่เซ็ตนะครับเซ็ต ขึ้นกลับมา แล้วนะขึ้นกลับมาแล้วนะครับ ทะลุ 1,640 ไปได้นะครับ แล้วก็ กำลังขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่ 1,650 นะครับอ่ะ ก็ ตอนนี้ก็อย่าพึ่งไอ้นั่นนะอย่าพึ่งได้ แบบดีใจไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวต้านนะที่ 1,650 เนี่ย มีโอกาสตกลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่า ต้องดูหน่อย ต้องจับตาดูหน่อยวันนี้นะครับสำหรับตัวเซตนะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ว่าเฮ้ย จะสิ้นปีแล้วปิดแบบสวยๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับนะอ่ะ โอเค คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันนะครับเดลต้ามาทุกวันนะเดลต้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของ stop loss เหมือนเดิมคือ 654 แนวต้านอยู่ที่ 794 นะครับตรงนี้ HA เปลี่ยนสีเป็นสีแดงละเพราะว่าอะไรคือเขาเป็น sideway ครับเขาเป็น sideway เขาก็ จะเป็นเหมือนกับตัวเซตนั่นแหละ คือมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงแล้วแต่วันนะครับ จนกว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นมีแนวโน้มนะถ้ามีแนวโน้มเนี่ยมันก็จะ ขึ้นไปในทิศทางเดียวกัน หรือว่าลงไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นแหละนะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไปนะ อ่ะตัวถัดมาครับ PTT PTT เข้ามาถึงแนวต้านที่ให้ไว้แล้วนะครับ ก็คือ 32 บาท 75 สตางค์ตอนนี้มาชนพอดีเป๊ะๆเลยนะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นแนวต้านนะ เพราะว่า มันมีตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงเนี้ย เฮ้ย ลบไปเลยดีกว่าอ่ะเขียนเอาแล้วเนี่ยมันมีตรงนี้ นะครับ มันมี แนวตรงนี้ แนวตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือต้องเฝ้าระวังหน่อยนะสำหรับ PTT นะ เพราะว่ามีแนวต้านบริเวณ2จุดที่ผมเขียนไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเขาผ่านได้นะ ถ้าเขาผ่านได้เขาก็จะมาใน เทรดในกรอบนี้ เนี่ย 33 บาท 75 สตางค์แล้วก็ มีโอกาสร่วงนะครับ เพราะว่า มันขาเด้งอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม ลงมาเด้งชน EMA 75 แล้วก็จะลง อันนี้มันขึ้นมาแล้วมันอาจจะเด้งตรงนี้ลักษณะแบบนี้ EMA 75 ก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็จะเด้งลง ประมาณนี้ นะ แผนของ PTT ก็จะประมาณนี้ถ้า ใครซื้อมาตั้งแต่31อะไรเงี้ย31เนี่ยก็เฝ้าจับตาดูนะตรงนี้นะครับถ้ามีกำไร 3% ก็ขายออกไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ 3-4% ขายออกก่อนก็ได้นะครับ นะ รอให้มันยืนเหนือไม่ได้นะยืนเหนือไม่ได้ก็ค่อยขายก็ได้นะครับ ตัวถัดมา AOT อย่างที่บอกนะครับ AOT คือ รอมันเป็น2เขียวใช่ไหมมันก็กลับมาละเห็นไหม2เขียวปึ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว AOT ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบเหมือนกับ ทางตัว นี้เห็นไหม มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้นะครับหรืออาจจะเป็น new high ไปตรงนี้ นะครับ แบบนี้ นะเฝ้าระวังนะครับบริเวณ76บาท75สตางค์76บาท75สตางค์เฝ้าระวังนะสำหรับตัว AOT นะครับ ตัวนี้ มัน ก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นแล้วก็ย่อขึ้นแล้วก็ย่อนะครับถ้าแบบเข้าไปซื้อตัวนี้แล้ว ซื้อปุ๊บแล้ว ขาดทุน แล้วขายเลยเนี่ยคุณก็จะแบบมันก็เป็นแบบเนี้ย สไตล์ AOT เห็นปะ ถ้าเราดูกราฟเราจะเห็นเป็นแบบ ค่อยๆกระโดด ดึงขึ้นไปดึงค่อยๆกระโดดแบบเนี้ย นะครับถ้าคุณซื้อแล้วแบบเฮ้ยจะ ให้มันพุ่งแบบพุ่งพรวดขึ้นแบบนี้เลยอ่ะไม่มีนะครับสำหรับ AOT มันจะเป็นค่อยๆขึ้นไป นะค่อยๆขึ้นไปแบบในลักษณะแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ซื้อ AOT มาแล้วนะครับก็แนวต้านถัดไปคือ76บาท75สตางค์แล้วก็78บาท50สตางค์นะครับคนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่73บาทนะ ถัดมาตัวนี้น่าสนใจนะครับ BDMS ไม่ยอมลงนะครับและยืนเหนือด้วยนะครับยืนเหนือ กรอบที่ให้ไปละนั่นหมายความว่ามีโอกาสวกกลับตัวขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ สองเขียวแล้วด้วยเนี่ยสองเขียวแล้วด้วยนั่นหมายความว่า แบบนี้ได้นะครับ นี่ ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมรับอยู่แล้วนี่ก็แบบนี้ แบบนี้นะครับ ส่วนต่าง ตัวที่จะได้คือเท่านี้ ตัวที่จะโดนคือเท่านี้ ก็เป็นอะไรที่ คุ้มนะครับสำหรับใครที่จะเข้าลงทุนสำหรับตัว BDMS นะครับ สำหรับตัว BDMS ก็สามารถทำการ เข้าเทรดได้นะครับมา Risk Reward Ratio ก็ คุ้มนะคุ้มนะครับได้เยอะนะโดนนิดเดียวนะสำหรับตัว BDMS นะครับ หรือว่าจะแบบ ชัวร์ๆเลย 29 บาท 50 สตางค์มานี้สามารถใส่ได้เลยนะครับ สำหรับตัว BDMS นะ ตัวถัดมา PTTEP นะครับ PTTEP ก็ยังเป็น HAC เขียวอยู่นะ ก็ยังถือต่อไปได้นะครับ วาง stop loss ไว้ที่ 170 บาทนะครับ 170 บาทนะสำหรับ PTTEP นะ แนวต้าน 177 บาทนะครับ 177 บาท ตัวนี้ ก็ลุ้นให้เป็นเหมือนกับทาง ภาพของ BDMS คือขึ้นไปแบบนี้นะครับ ขึ้นไปแบบนี้นะ นะครับ อย่าลืมวาง stop loss นะ ตัว PTTEP นะครับ ตัวถัดมา KBank KBank ทะลุ กรอบสามเหลี่ยมมาแล้วนะครับ ทะลุกรอบสามเหลี่ยมมาแล้วนะ แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะ สองเขียวมาแล้วด้วย มาพร้อมกับแรงยังไม่มีแรงซื้อนะ ยังไม่มีแรงซื้อนะครับ ตัวนี้ถ้าใครจะเทรดก็เทรดได้นะครับ ทะลุละ ทะลุละ ก็มาวาง stop loss ไว้ตรงนี้นะ แนวต้านใกล้ๆตรงนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้สำหรับตัว KBank นะครับ KBank ก็สามารถเข้าเทรดได้สั้นๆนะ เข้าเทรดสั้นๆได้นะครับ ก็คือ มีอันนี้อยู่ที่ 46 บาทใช่ไหม 46 นี่ขึ้นมาแนว ต้าน 2.5% แนวรับ 1.7 เอาไหม ถ้าเอาก็เทรดได้นะครับ แต่คุณต้องวาง stop loss ไว้ที่ 143 บาทนะ 143 บาท แล้วก็ แนวที่เราจะ take profit คือ 149.5 152 ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว KBank นะ ตัวถัดมา CPALL นะครับCPALL ก็ไปตามแนวที่เราวิเคราะห์กันไว้นะครับ ก็คือมีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 69 แล้วนะครับ คนมีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 65 นะครับ ตัว CPALL ก็ถือต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถือต่อไปเรื่อยๆนะ 69 เป็นแนวต้านนะครับ 69 เป็นแนวต้านเนี่ย ผ่านตัวนี้มาแล้วนี่ก็นี่เลย 69 นะ ใครได้กำไรจากตัวนี้หน่อยก็ คอมเมนต์กันมาบ้างนะครับ <laughs> คอมเมนต์กันมาได้นะอย่าว่า เขาเรียกอะไรอย่างเฮ้ยได้กำไรจากตัวนี้ก็ โชว์ผลประกอบการ ให้ทางแอดมินดูก็ได้นะครับนะ โอเค ถัดมานะครับ BBL ก็จะ ขึ้นมาทดสอบแล้ว ขึ้นมาทดสอบแล้วนะครับ ตัวนี้ ผ่านได้ก็ จะไปทดสอบที่149ในลำดับถัดไปนะสำหรับตัว BBL นะขอให้ทะลุให้ได้นะครับขอให้ทะลุให้ได้ตอนนี้คือมันยังไม่ได้ทะลุนะคือมันปิดมาแบบเนี่ยชนบริเวณแนว ต้านพอดีนะครับแนวต้านตรงนี้พอดีนะครับ147เนี่ย ถ้าผ่านไปได้ปึ้ง มาทดสอบ149ถ้าทะลุ49ไปได้นี่เลยครับ New High New High ในรอบหลาย เดือน นี่160นะครับในรอบหลายเดือนนะ นะครับแบบนี้ สำหรับตัว BBL นะคนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ เลื่อนไว้ที่ ตรงนี้ 144บาท50สตางค์นะครับสำหรับตัว BBL นะ ตัวถัดมา CRC นะครับหุ้นที่เราวิเคราะห์กันไว้ว่าเฮ้ย มันเป็นหุ้นที่สามารถลงทุนได้นะตัวนี้ก็มาตามนัดนะครับมาตามนัดก็คือไป จะทดสอบแนวต้านละที่46บาท75สตางค์นะครับสำหรับเจ้าตัว CRC นะใครที่ได้ดูช่องนี้ก็ น่าจะได้หุ้นตัวนี้ไปด้วยนะครับน่าจะได้หุ้นตัวนี้ไปด้วยนะ CRC เรามองว่าโอ้โห ช่วงนี้ มีโอกาสไปยาวเลยนะครับมีโอกาสไปยาวเลยนะ เพราะว่ามันเป็น all time high แล้วอะนะครับเป็น all time high แล้วคือแบบ โล่งแล้วนะไม่มีแนวต้านแล้วนะครับคือทางเนี่ยตั้งแต่ทะลุตรงบริเวณตรงนี้มาเนี่ย42บาท25สตางค์มาเนี่ยทางโล่งเลยนะครับ ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับตอนนี้คือยังไม่มีรายใหญ่ออกเลยนะยังไม่มีรายใหญ่ออกเขาเพิ่งเริ่มซื้อกันด้วย นะครับเขาเพิ่งเริ่มซื้อกันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหุ้นที่มันเป็น all time high นี่เราก็ต้องใช้ Fibo อย่างเดียวในการหาเป้านะครับ เป้าก็นี่แหละ46บาท75สตางค์นี่ก็เป็นเป้าของมันนะครับเป้าของมันที่มันจะขึ้นไปแต่ถ้าขึ้นไปได้อีกนู่นเลยนะครับ55เลย นะครับสำหรับตัว CRC นะ ซึ่งมันก็มีโอกาสแหละ มีโอกาสแหละนะครับ โอเคนะครับ คนที่มีของ ก็วาง stop loss ไว้ที่ 44 บาทนะสำหรับตัว CRC นะครับ CRC สุดท้ายนะครับ WHA อ้าว ทะลุ นี่ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วก็ทะลุมาละ ทะลุ high มาละนะครับ นี่มี high ตรงนี้ เฮ้ยตัวนี้สวยนะ โอ้ สวยครับ สวย สวยเลยตัวนี้ เดี๋ยวหาแนว มันมี หลายต้านนะ อ่ะ นี่ นะครับ WHA นะ WHA คือประมาณนี้นะครับ คือมีแนวต้านอยู่ที่ 4 บาท 20 สตางค์ แล้วก็ 4 บาท เอาเป็น 4 บาท 60 แล้วกัน 4 บาท 60 นะครับ อ่ะ แบบนี้นะ คนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ บริเวณตรงนี้ 3 บาท 80 นะครับ 3 บาท 80 นะสำหรับตัว WHA นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้ สวยนะ ตัว WHA นะครับ สวยนะครับ อ้าวนะ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ วันที่ 7 8 9 ก็จะมีสอนนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ